นี้เกิดขึ้น โดยข้อเท็จจริงแล้วผมเองในฐานะในอำเภอลืออำนาจนี่อยากจะให้มีทุกเดือนนะครับเหมือนที่สำนักงานเกษตรอำเภอลืออำนาจทำไว้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสที่หน้าสำนักงานเกษตรเป็นการจำหน่ายผักปลอดสารพิษหรือว่าสินค้าที่เกษตรกรต้องการจำหน่ายมาจำหน่ายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมาเช้าเที่ยงเที่ยงก็กลับก็จะได้เงินคนละสองสามร้อยบางท่านสินค้าถูกใจเกษตรกรก็ได้เป็นพัน ได้อาทิตย์ละสี่ห้าร้อยทุกอาทิตย์เกษตรกรอยู่ได้ครับต้องขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับท่านเกษตรจังหวัดท่านเกษตรอำเภอและทีมงานที่ได้กรุณาจัดกิจกรรมที่ทรงคุณค่าอย่างนี้ วันนี้ขออนุญาตเปิดการจำหน่าย สินค้าทางการเกษตรณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับในนามของผู้จัด
เทศบาลตำบลเปือย ทางท่านกำนัน และผู้ใหญ่บ้านตลอดจนพี่น้องกลุ่มเกษตรกรนะครับสามัคคีกัน ท่านเกษตรอำเภอ คณะ ผู้จัดงานทุกท่านครับ ผมเอง ต้องขอบพระคุณ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด ที่ได้กรุณาอำเภอลืออำนาจ จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการค้าของกลุ่มเกษตรกร โดยเฉพาะ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ ตามที่ได้เดินเยี่ยมชม นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ทราบว่า มีเกษตรกรจากหลายอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพคืออำเภอลืออำนาจ อำเภอเมือง อำเภอหัวตะพานอำเภอปทุมราช แล้วก็มีน้องๆนักเรียน จากโรงเรียนอนุบาลเปือยหัวดง ก็นำสินค้าเกษตรอินทรีย์ จำพวก พันธุ์ปลาดุก ไข่ไก่ผักปลอดสารพิษ เท่าที่ชื่นชมครับก็เพราะว่า มีการสนับสนุนของสำนักงานเกษตรจังหวัด โดยเฉพาะผมได้สอบถามว่า ปลูกผักยังไงท่านบอกว่าเกษตรจังหวัดสนับสนุนมุ้ง ผักกลางมุ้ง ของอำเภอลืออำนาจก็ทราบว่า ได้รับการสนับสนุนจำนวนสิบห้ากลุ่ม ก็คือสิบห้าหลังนะครับแล้วทุกอำเภอก็จะกระจายกันไป ทราบว่าเมื่อวาน ท่านได้ไปจัดจำหน่ายสินค้าอินทรีย์ที่อำเภอหัวตะพาน วันนี้มาที่อำเภอลืออำนาจ ท่านก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามอำเภอต่างๆ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกร ได้นำผลผลิต มาสู่ท้องตลาด ผู้บริโภคก็จะได้สินค้าที่ปลอดภัย ตัวเกษตรกรก็มีแหล่งจำหน่ายสินค้า ในแต่ละอำเภอทำให้กลุ่มเกษตรกรซึ่งบางท่านมีแต่ผลิตอย่าง
ครับ
เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เส้นทางการค้าสู่อาเซียน จังหวัดอำนาจเจริญจึงได้อนุมัติโครงการและ